ชั้นสี่ไอ้ข้างห้องแม่น่ะมันมีแต่
วันนี้ครับ
วาง
ขี้นก
เรามีก้อนไฟป่ามานะครับ
ไว้
เดี๋ยวเราจะเอาไปไล่นกกันนะครับ
ไล่นก
จอนนี่มือปราบครับ
confirm
confirm มาแล้วว่านกไม่อยู่สักตัว เดี๋ยวก็รู้ครับ
ปราบด้วย
จะจริงจะแท้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับ เดี๋ยวจะไปติดไว้ที่บ้านนะครับ
ไล่นก
เดี๋ยวเจอกัน
ทั่วไป
หลังจากที่เราทำการสั่ง ตัวไล่นกนะครับ ก้อนไฟป่า ของ จอนนี่มือปราบนะครับ ที่โฆษณาว่าไล่นกได้จริง นะครับ เราจะเอามาทดลองกับ บริเวณบ้านนะครับ ก็จะมีในส่วนของนกพิราบเข้ามา อยู่แถวบ้านเราเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ใน เล้าไก่นะครับ ตอนนี้เล้าไก่มันมาแย่งอาหารกินนะครับ นี่ครับ นี่คือนก พิราบที่ มีอยู่ในบ้านเรานะครับ จุดที่จะเอาไปใส่ก็น่าจะอยู่ในเล้าไก่นะครับ ชัดเจนว่า นกพวกนี้ มาอยู่กับไก่เราแล้วก็มาแย่งกินอาหารกัน นะครับ ก็มาลองดูครับว่านกพวกนี้ จะหนีได้ ตามที่กล่าวไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันนะครับ ครับหลังจากที่เราแกะถุงพลาสติกออกนะครับ ก็จะเจอ เป็นตลับนะครับ คล้ายๆวุ้นนะครับ แต่ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับ ถ่านนะครับ เหมือนกับเผาถ่านนะครับ กลิ่นควันไม้นะครับ เดี๋ยวจะมาติดตั้งบริเวณแถวๆนี้นะครับ คาดว่านกจะมาแถวๆนี้นะครับ เราก็จะมาติดตั้ง โอเค มันจะกันได้จริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ไก่เราก็อยู่อย่างนี้ครับ มันจะมาแย่งกินอาหารนะครับ ชุดไก่ไข่เรา นะครับ ลองมาดูว่ามันจะ ไล่นกได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารอดูผล ในหนึ่งซองจะมีอยู่ด้วยกันสองชุดนะครับ มีอยู่ด้วยกัน2ชุด ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ครับ ออกมาแล้ว เราก็จะเอาไว้บริเวณ รถยนต์เราอีก สักคันนะครับ ก็คาดว่านกจะบินผ่านแถวๆนี้นะครับ ก็ตั้งไว้แถวนี้ก็แล้วกัน นะครับ ให้รู้จักด้วยนะครับว่านี่ของ ก้อนไฟป่าของจอนนี่มือปราบนะครับ ว่าจะ ไล่นกได้จริงหรือเปล่าครับนี่ครับนก เยอะเลยครับข้างบนนู้น นี่ครับ มันมารออยู่แถวนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับนกชัดเจนครับ ว่าก้อนไฟป่านั้น จะกันได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ติดตั้งไว้อยู่ที่เล้าไก่1ชุด แล้วก็อยู่หน้าบริเวณหน้ารถอีก1ชุดนะครับ เดี๋ยวมารอดูผลกัน ที่เราใช้ ก้อนไฟป่าไล่นกนะครับ ดูนกครับ โอ้โหครับนก ไม่เยอะเลยนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับ นะครับ ก้อนไฟป่าไล่นกครับดูครับนกครับโอ้โห อะไรนกครับดูครับนกครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับนกครับก้อนไฟป่าเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ตรงนี้ครับนี่เลยครับ นี่ครับก้อนไฟป่าเรา นกเข้ามาเต็มเหมือนเดิมครับ แปลว่าไม่ได้ผลครับ นี่ครับอีกจุดหนึ่งครับเราก็มาตั้งไว้หน้ารถเราอีกจุดหนึ่งกันนกครับ จบนะครับเข้าใจกันดีครับ